สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระสวยๆมาฝากพี่ๆทั้งหมด 28 รายการนะคะ 28 รายการในวันนี้นะคะ พิเศษนะคะพี่ๆค่ะองค์ละ 500 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปลายทางของน้องไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะคะพี่ๆ ถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนสามารถเล็งหมายเลขไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้รับชมพร้อมกันไปทีละองค์เลยนะคะพี่ๆ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ หากแอดไลน์แล้วไม่ขึ้นพี่ๆสามารถสแกน QR code ที่อยู่ทางด้านบนได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็น EP พิเศษนะคะ จะเป็นราคาเดียวเลยนะคะพี่ๆ รายการละ 500 บาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเรานะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุขปี 2466 วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะพี่ๆ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ รายการที่ 1 นะคะ อยู่ที่ 500 บาท ไปต่อที่รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีปี 2473 นะคะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ วัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีรายการที่ 2 เหมือนเดิมนะคะพี่ๆราคาอยู่ที่ 500 บาท ไปต่อที่รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนต่อโค้ดหมายเลข 1 นะคะ พี่ๆเนื้อทองแดงนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 จะเป็นพระมเหสวน เนื้อชินเงินนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินเงิน ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ จะเป็นรายการที่ 4 นะคะ ไปต่อที่รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 จะเป็นรูปหล่อสมเด็จโตนะคะ จะเป็นเนื้อโลหะสำริดทองตอกลายดอกพิกุลทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ปี 2500 นะคะ ใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะพี่ๆ รายการที่ 6 นะคะ ไปต่อที่รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 จะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตา ไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ จะเป็นเนื้อผงคุกลักแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 จะเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ ด้านหน้าจะเป็นลายสิงห์นะคะ พระกิ่งหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์รายการที่ 8 ราคาเหมือนเดิมนะคะพี่ๆ500 บาทค่ะ เป็นพระกิ่งมหาปราบนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 จะเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อโสธรนะคะ ปี 2462 นะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ไปต่อที่รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 จะเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะคะ จะไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เหมือนเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ พระผงแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการนี้นะคะ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 จะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะคะ จะเป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆ จะเป็นเนื้อทองดอกบวบนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 13 นะคะ รายการที่ 13 จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐมนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 13 นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกัน ปี 2469 วัดพระญาติการาม เหรียญนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ราคาเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 500 บาทพร้อมจัดส่งให้ฟรีค่ะ ไปต่อที่รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมปี 2482 เนื้อทองเหลืองนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ รายการที่ 15 ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ใต้ฐานนะคะ องค์นี้ราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ห่มฤดูหนาวนะคะ เนื้อโลหะสำริดทองนะคะ ราคาเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 500 บาทนะคะ รายการที่ 16 นะคะ ด้านหลังนะคะ ต่อโค้ดสร้างถวายกรมวัง นำฤกษ์โคตรเศรษฐีนะคะ พี่ๆ จะเป็นเนื้อโลหะสำริดทองนะคะ เนื้อทองจะสุกอร่ามสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ รายการที่ 16 ของเรานั่นเองนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ชรูดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ราคาเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 500 บาทค่ะ ไปต่อที่รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อกะไหล่ทองนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานเชิญธงปี 2521 นะคะ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแช่มปี 2486 นะคะ เนื้อทองแดง หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ องค์นี้จะมาพร้อมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังสภาพเก่าใช้งานนะคะพี่ๆ ราคาเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออีเนื้อกะไหล่ทองนะคะ วัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 20 ราคาอยู่ที่ 500 บาทเหมือนเดิมนะคะ ปี 2473 นะคะ เนื้อกะไหล่ทองนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตาราม พร้อมกับจับขอบเงินแบบนี้เลยนะคะ ราคาเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 500 บาทค่ะ ไปต่อที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองดอกบวบนะคะ วัดบางคลานนะคะ รายการที่ 22 นะคะ ราคาเดิมนะคะอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 จะเป็นพระปุหนังนะคะ พระปุหนัง กรุอยุธยานะคะ พระปูหนังนะคะ รายการที่ 23 ราคาเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อโบราณ ไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดชีปะขาวนะคะ พระวินัยนะคะว่าพระวินัยทร หลวงพ่อสวงนะคะ พี่ๆหลวงพ่อสวง รายการที่ 24 นะคะ ไปต่อที่รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จ กรุวังหน้านะคะพี่ๆ สมเด็จโตปลุกเสกนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นพระแก้วมรกตนะคะ ประทับอยู่ทั้งหมด 3 รายการนะคะ ด้านหลังจะติดเพชร พลอยสวยงามนะคะ แล้วก็จะเป็นสารีริกธาตุนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 จะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์จอบใหญ่หลวงพ่อเงิน ปี 2515 วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะคะ รายการนี้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆแบ่งปันอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ไปต่อที่รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 จะเป็นพระหูยานเนื้อชินเงินนะคะ กุวัดมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆ จะเป็นพระกิ่งเนื้อแร่เหล็กไหลนะคะ หลวงพ่อหวน วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ราคาเหมือนเดิมนะคะอยู่ที่ 500 บาทนะคะ น้องให้ดูครบแล้วนะคะพี่ๆทั้งหมด 28 รายการนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0826205910 นะคะ EP พิเศษนะคะพี่ๆราคาเดียวนะคะ องค์ละ 500 บาทนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่น้องอัปโหลดลงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ